ดีตัวดังตัวมัมตัวแม่มึงมัวแต่ซื้อละมงละเมอเพ้อพกน้ำตบน้ำตีกูไม่เห็นใครจะสวยเกินหน้าดร.มัลลิกาเลยอีพวกที่ใช้น้ำตบน้ำตีละมงละเมอเพ้อพกกูเห็นขี้เหร่กว่าดร.มัลลิกาแต่ละคนอุ้ยแล้วเวลาเห็นหน้าดร.มัลลิกาทำไมสวยจังคะทำไมหน้าใสจังคะโอ้โหก็ขนาดกูยังไม่ได้ใช้น้ำตบน้ำตีกูยังสวยกว่าเธอเลยดังนั้นอย่ามาเพ้อเจ้อซื้อของดร.มัลลิกาแล้วเอาไปใช้ด้วยอีเจ๊เอาไปใช้ใช้ดีแล้วบอกต่อโอเคนะจ๊ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อจ้าอ่ะ กันแดดดร.บุ้ยใหญ่ที่มันเป็น นะคะประเภทตะลุยบุ้ยที่ประเภทที่ ยือไปทีนึงลูกละแสนสองแสนน่ะตะลังบังตะลังบังก็มีการกดวิธีการกดตุลุยบุยใหญ่กูจะแนะนำให้ วิธีการกดตุลุยบุยใหญ่ อ่ะอันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็นรถถัง อ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นรถถังนะ ท่านผู้ชมสมมติว่าอันนี้เป็นรถถังเนี่ยฉันจะสาธิตให้ดูนะสมมติว่าอันนี้เป็นรถถัง อันนี้รถถังนะสมมติว่าอันนี้เป็นรถถังนะสมมติว่าอันนี้เป็นรถถังรถถัง สมมติว่าอันนี้เป็นรถถังนะ เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดูนะสมมติว่าฉันจะสาธิตให้ดูว่าเวลาเขายือปืนอย่างกูเคยไปยือแล้ว กูเคยไปดูเขายือตอนงานวันเด็กอะกูเคยไปดูเขายือแล้ว เดี๋ยวสนามเป้าเนี่ยเดี๋ยวช่อง5สนามเป้าเอามาจัดแสดงวันเด็กเดี๋ยวมึงเลยนะสมมติว่าอันนี้เป็นรถถังนะ อันนี้รถถังปุ๊บนะคะจากนั้นปุ๊บนะคะ ตะลึงบึ้งใหญ่ตะลึงใหญ่อันนี้จะเป็น กระสุนตะลึงบึ้งใหญ่อันนี้ก็จะเป็นตะลึงบึ้งใหญ่จะเกาะไว้ตรงรถถังแบบนี้ตะลึงบึ้งใหญ่นี่ ตะลึงบึ้งใหญ่อันนี้ตะลึงบึ้งใหญ่นะจากนั้นวิธีเขากดตะลึงบึ้งใหญ่เขาจะเอางี้ เขาจะเอากระสวย ปืนใหญ่อะกระสุนปืนใหญ่นะเขาก็ใส่งี้ใส่ไปงี้อ้าว วอเขาจะวออย่างนี้นะเขาจะวอปุ๊บ อ้าว ว3ว4ว1ว2ว2ว8รับทราบ28ปุ๊บพิกัดนั้นปุ๊บนั่นแบบโอเคมันปุ๊บพิกัดพร้อมปืนใหญ่ใส่เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมก็ใส่พอใส่ปุ๊บ พิกัด 07.000234 รับทราบ พิกัดคแม023รับทราบพิกัด รับทราบรับทราบรับทราบ กระสวยทั้งหมด พิกัด8จุด ยือตะลึงบึ้งพร้อมกันรับทราบรับทราบ เอาละ ปฏิบัติการเตรียมความพร้อม บรรจุกระสุนบรรจุกระสุนเขาก็บรรจุ ล้อม เยอะ ไอ้ปืนใหญ่ก็กดตุ้งตุ้งมันก็ไปปุ้ย ตุลิบุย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 พร้อมเรียงกันทั้งหมด8พิกัดปรากฏว่า กระสวยปืนใหญ่ของที่ตั้ง M21 นะคะ ของประเทศคแมร ตะลังบังตะลังบังพร้อมกัน8จุด ตุยเย่หมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะยังเหลืออีกบางจุดยังเหลืออีกบางจุดตอนนี้ที่อันตรายก็เหลือเฉพาะไอ้โดรนที่ทหารอเมริกันรับจ้าง ทหารอเมริกันรับจ้างอ่ะ ที่รับจ้าง บริษัทรับจ้างอ่ะบริษัทรับจ้างมันกำลังมาสอนใช้โดรนแม่งหน้าตัวเมียชิบหายเลย ใครที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆนะ ใครที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆให้สื่อสารภาษาอังกฤษไปสู่ชาวโลกเลยว่า ทหารอเมริกันที่ผ่านสงครามที่ตั้งบริษัทเป็นทหารรับจ้างโคตรหน้าตัวเมียเลยนั่นก็คือใช้วิธีการเนี่ย เอาโดรนเนี่ยประกอบกระจอกชิบหายเลยจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็เอาเนี่ยเอา อีทหารอเมริกันกระจอกอีกระจอกอีอเมริกากระจอกอีพวกคนอเมริกันกระจอกอีกระจอกแม่งกระจอกชิบหายเลย มารับจ้าง อยู่ในประเทศกัมพูชาเป็นทหารรับจ้างบริษัทอะไรก็ตามแต่เป็นบริษัททหารรับจ้างจากอเมริกันแม่งมาช่วยประเทศเขมร ลบกับประเทศไทยอีไม่เป็นกลางอีส้นตีนอีโดนัลด์ทรัมป์อีส้นเกือกมึงมาไหว้สมเด็จธงชัยกูเมื่อไหร่นะกูจะเอาขี้ทาหน้ามึงเลยไอ้โดนัลด์ทรัมป์ฮะแล้วอีนะยันธงชัยที่มึงเอาไปจากสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรกูเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปดึงยันคืนเลยฮะยันธงชัยจะครอบครองยันธงชัยฮะไอ้โดนัลด์ทรัมป์ฮะอีห่า อีส้นตีนเสือกอะไรกับประเทศกูมึงเอายันธงชัยวัดไตรมิตรมาคืนเดี๋ยวนี้เลยนะอีโดนัลด์ทรัมป์ เมียมันน่ะ เป็นนางงามเก่าใช่ไหมเมียคนล่าสุดมันน่ะเมลานีอ่ะมันเป็นนางงามเก่าแล้วมันมีเพื่อนสนิทเป็นนางงามเวียดนามและอีนางงามเวียดนามมันเป็นจีนเวียดนามคนนั้นซึ่งเป็นนางงามซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับเมลานีเมลานีเป็นเมียของโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่าตอนที่มันน่ะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอ่ะมันก็เชื่อสายมูทั่วโลกนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าไม่เชื่อหรอกแหมสุงตึงมันเชื่อปรากฏว่ามันก็นะคะให้อีนางงามเนี่ยเวียดนามเนี่ยมาเอา ยันมาเอายันของขลังจากวัดไตรมิตรสมเด็จธงชัยซึ่งตอนนั้นสมเด็จยัง ไม่เป็นสมเด็จเลยยังเป็นเจ้าคุณอยู่เลยก็มาเอาที่เจ้าคุณธงชัยแล้วก็พอมาเอาไปปุ๊บเนี่ยมันก็ได้สีแว่นสีม่วงไปมันได้ยันสีม่วงไปปุ๊บมันชนะเลือกตั้งมันชนะเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็เชื่อมั่นในยันตัวนี้มากพอมันเลือกตั้งครั้งที่สองมันก็เอายันตัวนี้ไปอีกตอนที่มันเนี่ยมีการเนี่ยนะ โดนลักลอบสังหรณ์อ่ะมันโดนลักลอบสังหารตั้ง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 มันก็คลาดแคล้วเพราะว่ายันสมเด็จธงชัยนี่แหละนั่นแหละ นั่นแหละ มึงเอายันกูมาคืนเดี๋ยวนี้นะไอโดนัลด์ทรัมป์มิสเตอร์โดนัลด์ทรัมป์เอายันสมเด็จธงชัยมาคืนกูเดี๋ยวนี้ อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะที่กูพูดเนี่ยเรื่องจริงไม่เชื่อมึงไปถามสมเด็จธงชัยดิ มันมาขอเมื่อประมาณสัก12 ปีที่แล้วตอนเลือกตั้งครั้งแรกอ่ะมันมาขอแล้วรอบนึงจากนั้นพอมันเลือกตั้งครั้งที่สองมันมาขออีกก็ได้ยันธงชัยนั่นแหละมันได้ยันธงชัยผืนนั้นมันเชื่อมั่นมากเลยอ่ะ อีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยตอนนี้มันเอาไป ใส่กรอบติดไว้ตรงผนังทำเนียบขาวของมันอ่ะ แล้วคนที่เอาไปใส่ให้มันก็คือเมียมันแล้วอีนี่มันคนเชื่อเมียไงมันคนรักเมียมากหลงเมียมากเมียเป็นรัสเซียแล้วอีเมียรัสเซียเป็นนางงามนางงามเก่าเป็นนางแบบหนังโป๊เก่าแล้วก็เป็นนางงามเก่าโอ้เซ็กซี่อามาตี้มากมาเลยมันนะนางงามเมียมันนะอีมาลานีนะเซ็กซี่อาบาดิบี้มากเลยนางงามเนี่ยอุ้ยสมัยก่อนเป็นนางงามเนี่ยใส่บิกินี่เห็นถึงง่ามเลยอีนางงามเมียมันนะแล้วก็มันมีเพื่อนสนิทเป็นนางงามเวียดนามซึ่งเวียดนามเป็นจีนเนี่ยเขานับถือสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรไงแล้วอีนางงามเวียดนามเนี่ยก็เลยเอายันธงชัยเนี่ยไปฝากเมียโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนั่นแหละมันก็เลยได้ยันธงชัยไปนั่นแหละนี่คือที่มาทั้งหมดนี่เรื่องจริงทั้งหมดเลยนะที่กูเล่าเนี่ย มึงนึกดูขนาดโดนัลด์ทรัมป์กูยังด่าเลย ใครก็ได้ช่วยตัดคลิปนี้นะคะไปซับไตเติล AI เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แชร์ออกไปให้ถึงหูโดนัลด์ทรัมป์ให้หน่อยแล้วก็บอกคนอเมริกันด้วยว่า ทหารไปบอกคนอเมริกันด้วยว่าพวกมึงอย่ากระจอกปะโถเอ้ยส่งทหารรับจ้าง มาช่วยเขมรรบกับประเทศไทยแล้วเป็นไงล่ะมึงกระจอกไหมล่ะแล้วมึงใช้โดรนมึงไม่ได้เอาตัวเป็นๆของทหารมานั่งซุ่มยืออยู่ในผืนแผ่นดินนะคะตรงเขาพนมดงรักแต่มึงใช้เนี่ยโดรนกระจอกเอาโดรนเนี่ยวิ่งใส่หลังทหารเขาเอาโดรนวิ่งใส่หลังทหารเอาเขาเอาโดรนวิ่งไอ้ห่าหน้าตัวเมียเล่นข้างหลังอีควายทหารบ้านพ่อมึงเหรอเล่นข้างหลังอีทหารอเมริกันทหารบ้านพ่อมึงเหรอเล่นข้างหลังอีสึงตึง ใครก็ได้แปลเป็นภาษาอังกฤษส่งไปให้โดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่าทหารบ้านพ่อมึงเหรอใครสั่งใครสอนนะหลักสูตรเวสต์พอยต์หรือหลักสูตรอะไรสอนอะไรมาหลักสูตรอะไรหลักสูตรบ้านพ่อมึงเหรอโดน รู้ไหม กูก็นึกว่าเป็นกัมเบอร์ ทหารน้อยของกูก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมึงเล่นเอาโดรนเนี่ยใส่ลูกระบุ้ยแล้วจะวิ่งใส่หัวเขาซิ่งวิ่งใส่หัวเขาอีห่ากว่าจะรู้ตัวได้ก็ต้องหันกระบอกตะลุยบุ้ยไปหันไปปึ้งปึ้งตะลึงปึ้งตะลึงแม่งในกระหนังแซมบี้เลยอ่ะ มึงรู้ไหมทหารไทยเนี่ยไม่ได้รบกันกับเฉพาะทหารกัมพูชาเสือกต้องมารบกันกับทหารรับจ้างของอเมริกันแล้วก็แม่งเอาโดรนเนี่ยนะไล่โจมตีทหารไทยในป่าในเขาอย่างกับซอมบี้เลยควาย แต่อย่างไรก็ตามแต่กองทัพไทย ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอันดับที่25ของโลก ต่อให้มึงเป็นทหารอเมริกันรับจ้าง มาช่วยขแมรบ เดี๋ยวกูจะจบด้วยนับศพพวกมึงนั่นแหละถ้าเกิดยาวจ้าดลาดเหยียดประมาณเกือบ2 เมตรแสดงว่าพวกมึงเป็นอเมริกันเพราะว่าไอ้ทหารขแมรเนี่ยมันตัวสั้นๆมันไม่ค่อยได้กินสารอาหารไม่ครบมันไม่ได้กินขนมปังตัวส่วนใหญ่ที่มันตุยอยู่ตรงกองขี้หมาในป่าเนี่ยนะ ตุยอยู่ทับกองขี้ช้างในป่าส่วนใหญ่มันจะตัวสั้นๆกินแต่ปลากระป๋องกับกบแล้วก็เขียดแล้วก็กิน เห็ดเผาะแล้วก็กินเห็ดตามฤดูกาลแล้วก็กินอึ่งอ่างย่างไปมันก็เลยตัวไม่ใหญ่ตัวมันจะสั้นๆแต่ถ้าเกิดน้ำ หอบศพเนี้ยกลับไปนะส่งให้พวกมึงไปนะกูบอกแล้วตอนนี้นะนโยบายของรัฐบาลของมึงไม่มีรัฐบาลนโยบายของกองทัพไทยนะกูแนะนำเลยนะแนะนำกองทัพไทยเลยนะถ้าเกิดเจอซาก นะคะศพนะที่มันเป็นดูเป็นฝรั่งขายาวประมาณเกือบ2 เมตรนี่นะ ลากมันมาเป็นพยานเลยจะได้ประจานอีโดนัลด์ทรัมป์ว่า นะไอ้บริษัทรับจ้าง ในการรบเนี่ยแม่งมาอยู่ในเขมรหาพ่อมึงเหรอ จัดไปนะคะทุกคน บอกว่าดร.ดูแลสุขภาพบ้างนะครับได้พักผ่อนบ้างไหมนี่เปิดมาดูแต่ TikTok ก็เจอแต่ดร.มัลลิกา ขอโทษนะคะ คนที่ไม่ได้พักผ่อนน่าจะเป็นคุณพี่นะคะ ทำไมล่ะเอ้าก็มึงเปิดตลอดเวลามึงก็เจอแต่ดร.มัลลิกาตลอดเวลา คือที่เหลือมันเป็นคลิปเว้ยเขาดูดไปลงมันก็เลยไวรัลเต็มไปหมดมีแต่มีม อะไรนะ
สั่งไม่ได้เมื่อวานผู้ชายให้สั่งแต่ มันสั่งไม่ได้ไงมันมาส่งช้าแล้วเขาก็ไม่ให้สั่งแล้วมันยกเลิกไปแล้ววันนี้
ใครบอกว่ายกเลิก
พี่ไบร์ทมันสั่งไม่ได้แล้ว
ใครอ่ะ
จริงๆมันต้องพูดเมื่อวานอ่ะ ก็คือผู้ชายสั่งเมื่อวาน แต่ สั่งไม่ได้ไงหนูก็ลืมบอกผู้ชายสั่งไม่ได้
คือคำว่าลืมของเธอเนี่ยมันคือปัญหา
ค่ะ ใช่
เธอจะมาแก้ตัวไม่ได้คำว่าลืมของเธอเวลาเขาสั่งมันก็คือต้องได้ ถ้ามันไม่ได้เธอต้องไปบอกเขาฉันพูดหลายรอบแล้ว ค้างไว้ค้างไว้ เธอต้องมีสมาธินะจะบอกให้ สติไม่มีสมาธิไม่มี ยุ่งเลย เขาสั่งงานไว้ แล้วไม่มารายงานซึ่งจะมาบอกวันนี้เพิ่งนึกได้แหม นะเอาน้ำสิงขวดเล็กมาด้วยนะ สัก5 แพ็ค6 แพ็ค10 แพ็คเท่าที่ได้ อ้าวอีน้าไปแล้ว กูจะผลิตน้ำขายเองแล้วฉันจะผลิตน้ำกินเองแล้วนะเพราะว่าฉัน ซื้อแต่น้ำสิงกินเนี่ย ฉันจะผลิตน้ำเองแล้วตอนนี้กำลังเตรียมผลิตน้ำเองแล้วค่ะตอนนี้ เอาน้ำสิงขวดเล็กสำหรับบ้านใหญ่มาด้วย ได้มาแล้วให้กดออดเอามาไว้ที่หน้าประตูไม้ สวัสดีทุกคน อ๋อบ้านนี้ไม่กินน้ำกรองน้ำค่ะบ้านนี้ไม่กินน้ำประปา <laughs> บ้านนี้ไม่กินน้ำประปาบ้านนี้ไม่ใช้ขี้กรองน้ำและไม่กินอะไรที่มาจากเครื่องกรองน้ำค่ะเพราะว่า กลัวมีปัญหาเรื่องเครื่องกรองน้ำ ต้องเติมนั่นเติมนี่เติมนี่แล้วลืมเติมนู่นนี่นั่นวุ่นวายค่ะสารเคมีอะไรต่างๆอยู่ในเครื่องกรองน้ำวุ่นวายมากค่ะไม่ใช้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องไปพึ่งแม่บงแม่บ้าน มันวุ่นวายค่ะเรากินแบบปลอดภัยก็คือ เปิดปึ๊กทุกอย่างปลอดภัยเปิดปึ๊กโอเคนะคะไม่มีการมานั่งกรอกน้ำค่ะบ้านนี้ไม่มีการมานั่งกรอกน้ำค่ะซื้อน้ำกินแล้วก็เดี๋ยวจะผลิตน้ำกินเองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะผลิตน้ำกินเองคือตอนนี้เราดร.มริกากำลังเตรียมในการที่จะสั่งผลิตน้ำกินเองได้ connecting มาแล้วสั่งผลิตกินเองเสร็จแล้วปุ๊บเวลาเราสั่งจำนวนเยอะๆเป็นหมื่นเป็น 20,000 ขวดเนี่ยเวลามีภัยพิบัติมีทหารมีอะไรต่างๆเราก็เอาน้ำของเราอะไปบริจาคได้เลย ใช่ผลิตน้ำกินไม่ผลิตขายค่ะไม่ผลิตขายเพราะว่าขายน้ำเนี่ยมัน เอาตรงๆก็คือมันแบบ มันยิบย่อยเกินไปแต่เราจะผลิตไว้ให้บ้านเรากินแล้วก็เวลาเราผลิตเนี่ยมันจะต้องผลิตเยอะๆใช่ไหมคะเราผลิตเยอะๆแล้วก็เอาขอฝากไว้ที่โรงงานเสร็จแล้วพอมีสมมุติว่ามีภัยพิบัติมีนู่นมีนี่เราก็แจกน้ำในนามบริษัทเราเลย ก็กลายเป็นน้ำบริษัทเราแล้วก็เอาไปแจกเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครแล้วก็มีไอเดียว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้ฉันเนี่ยผลิตน้ำเพื่อที่เธอจะเอาไปบริจาคใช่ไหมคะแทนที่เธอจะไปซื้อน้ำใช่ไหมคะเธอก็มาซื้อน้ำจากดร.มริกาแล้วกูก็ส่งบริจาคให้เลยมึงอยากเอาไปบริจาคตรงไหนอีเจ๊มึงบอกกูเดี๋ยวกูเอารถถังมาใส่แล้วก็ไปบริจาคกูเอารถกูไปส่งที่นั่นเจ๊จากบริจาคเท่าไหร่อยากบริจาค10,000 ขวด10,000 ขวดจากคุณศรีสมอยนามสกุลสุขใสศรีสมอยสุขใสบริจาค 3,000 ขวดกูก็ไปส่งให้ที่ชายแดนแล้วก็สมอยหมานบริจาค 3,000 ขวดกูก็อาศัยรวมกันไปส่งให้แล้วกูก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องทหารกูก็ขอรถยืมซีทหารมาขนเอง มีน้ำจากคุณสมีมอยบริจาค 10,000 ขวดมึงก็จ่ายตังกูมา 10,000 ขวดแล้วกูก็เอาน้ำใส่รถยืมซีไปแล้วกูก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรให้หมดแล้วก็ส่งไปอย่างเงี้ย
จู่โจมตายอีกสาวเนี่ย พันจู่โจมตายสาม
ทหารกองพันจู่โจมตุยอีก3ตุยที่ไหนเจ๊เฮีย ตุยที่ไหนคะคุณนัท ผู้บัญชาการทหาร
จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ที่เขา วอรายงานมาอยู่ ก็เป็นสิทธิ์เดียวกับเราด้วย
ช่องอ่านมา มีรายงาน ช่องอ่านม้า พันจู่โจมตุย3พันจู่โจมนี่คือเป็นทหารปฏิบัติการพิเศษชุดจู่โจม คุณไม่ต้องห่วงหรอกว่าทำไมคุณนัทอ่ะเขาเป็นคนที่เดือด inner มาก คนที่เสียชีวิตเนี่ย เรียนยิงตุลีบุยที่เดียวกับเราด้วย คนที่ตุยเนี่ย เป็น คนที่เรียนหลักสูตรเดียวกับเรา อยู่ในสนามเดียวกับเราที่เราไปฝึก เดี๋ยวรอดูชื่อว่าเป็นใคร ไม่อยากจะดูชื่อเลย กลัวเป็นคนที่เรารู้จัก โอเคทุกคน จัดไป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 กองบัญชาการทหารสูงลิ่ว ตอนนี้กองบัญชาการทหารสูงลิ่วกำลังเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำธุระกัน มาก อ่ะปักหมุดเลยค่ะทุกคน
เมื่อวานตังเหลือที่1,200อ่ะเมื่อเช้าไปซื้อข้าว895 บาทแล้วก็
เหลือเท่าไหร่
ข้าวคนงาน
เมื่อกี้
เมื่อกี้200เหลือ100เดียวค่ะ อืม
เก็บไว้นั่นแหละเก็บไว้นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยว
ดูนะคะ
พรุ่งนี้เขาสั่งอีกก็เธอก็แจ้งฉันแล้วก็ให้ฉันโอนเอาสแกนโอนเอานะ
อืม
มา ทุกคน มันเป็นช่วง <coughs> โปรโมชั่น12 12อ่ะมันก็ข้ามวันข้ามคืนมาฉันก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยที่แบบเป็นลูกค้าที่น่ารักอ่ะไม่อยากให้เธอเสียโอกาส คือแบบเธออาจจะกดตอนอื่นเนี่ยมันจะราคามันจะไม่ใช่แบบนี้ตอนนี้มันมีโปรโมชั่น12 12แล้วร้านฉันได้คูปองมันก็ลดตรงนั้นนิดลดตรงนี้หน่อยบางทีลด50บางทีลด20บางทีลดส่วน อะไรต่างๆบางทีก็ ลดอะไรคือมันลดสารพัดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าร้านฉันเป็นร้านที่ได้คะแนนประมาณ 4.8 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยได้ส่วนลดเยอะคูปองเยอะอ่ะทุกคนไปนะทั้งหมดนะคะอยากจะซื้ออะไรเชิญเลยค่ะดร.มัลลิกาขอได้รีวิวทีละตะกร้าแล้วก็เดี๋ยวสรุปข่าวให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวฉันขอลงไลฟ์แป๊บนึงเพราะว่าฉันต้องไปเตรียมตัวนะ จัดไปนะคะทุกคน นี่นะคะ จัดไปนะทุกคนนี่นะคะตะกร้าแรกนะคะตะกร้าที่1ตะกร้านี้ค่ะตะกร้าที่1นะคะอันนี้ขายดีมากอันนี้จะเป็นสบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม1ก้อน199บาทซื้อตอนนี้ไม่ถึง199กดเลยตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมของดร.มัลลิกานะเป็นสารสกัดจากนะคะน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศสตัวนี้จะจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเพราะว่าเป็นธรรมชาติและไม่มีอะไรอันตรายไม่มีสารสกัดอันตรายนอกจากเป็นสารสกัดธรรมชาติเพียงแต่เราลงทุนและขายไม่แพง2ก้อน199บาทจากราคา890แบบ800ขอโทษค่ะจากราคา289บาทเราเหลือแค่199บาท2ก้อนจัดไปตะกร้าที่1นะคะต่อไปตะกร้าที่2ค่ะ อันนี้ขายดีมากตะกร้าที่2จะเป็นตะกร้านะคะกันแดดซึ่งเป็นเนื้อครีมผสมรองพื้นนะคะกันแดดเนื้อผสมรองพื้นเวลาทาแล้วมันจะ one stop service นะคะมันจะกลืนไปกับผิวแบบนี้นะคะทาแล้วมันจะ one stop service กลืนไปกับผิวเลยนี่กลืนไปกับผิวเลยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นกันแดดที่ผสมรองพื้นนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะและเราจัด packaging อันเล็กให้นะคะหลอดเดียว199บาท จากนั้นปุ๊บนะคะเราจะมีกันแดดนะคะเนื้อที่เป็นเนื้อสีขาวนะอันนี้จะมาใหม่เวอร์ชันนี้นะคะวันนี้ขายไปแล้วจำนวนเกือบ500ขวดนะคะ500หลอดทั้งที่มาได้แค่2วันนะคะเมื่อคืนขายได้ประมาณ300หลอดวันนี้อีกประมาณ100กว่าอาจจัดไปค่ะนี่เป็นกันแดดเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดนะคะเนื้อสีขาวไม่ผสมรองพื้นจัดไปที่ราคา199บาทค่ะ นะคะ เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเธอมานั่งเคาะให้ฉันแล้วก็นั่งเคาะเดี๋ยวฉันจะเปิดอันนี้ไว้ iPad มา iPad ไปไหนวะเอา iPad ฉันมาดิ
ไอเพอยู่ไหน
อยู่นู่นไหม iPad จากนั้นปุ๊บนะคะจะมีสบู่ดำแก้สิวค่ะสบู่ดำแก้สิวสบู่ดำเวอร์ชันแก้สิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันเป็นตัวสารสกัดที่มาจากดอกมาจากนะคะตัว mangosteen 2 in 1 anti acne soothing ตัวนี้จะมาจากผงเปลือกมังคุดซึ่งมันก็เลยสามารถจัดการเรื่องสิวแล้วก็ผิวผดผื่นคันได้ง่ายมากเลิศมาก นะคะ ต่อไปตะกร้าที่ นี้นะตะกร้านี้อันนี้จะเป็นตัว <clears throat> น้ำหอมก้านหรือว่า <clears throat> ก้านหอมน้ำหอมก้านหรือว่าก้านหอมตัวนี้นะคะนี่มันจะราคา290 บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือแค่190 บาทค่ะ ต่อไปนะคะมันจะมีตัวนะคะนี่ดร.มัลลิกา Mask and Filler Lip มันจะเป็นลิปแก้ปากคล้ำปากดำนี่จะเป็นลิปเวอร์ชันแบบนี้มีสีให้มุเลือกเนี่ย3สีเลือกเอาจะเอาสีอะไรสีพีชอ่อนสุดสีชมพูผู้หญิงใช้ได้สีแดง red cherry ผู้หญิงใช้ได้เด่นมากเนี่ยอันนี้สีแดง red cherry ทาแล้วปากจะเป็นประมาณนี้ส่วนสีพีชเนี่ยเอาไว้สำหรับการบำรุงปากนะคะตัวนี้จะมีสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเลยโอเคนะคะ199 บาทค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นนะคะกันแดด ทั้งหมดนี่ปักไว้ให้แล้วอย่างละ199 บาทฉันจัดไว้7อันนะฉันไปแต่งตัวกัน จะไปแต่งตัวก่อนนะคะทุกคนจะไปแต่งตัวก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ถ้ามันมีอะไรก็ปิดเลยก็ได้ ขอไปแต่งตัวแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาสรุปข่าวให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้สถานการณ์ กำลังชุลมุนมากเลยเพราะว่า ทหารเสียชีวิต ฉันจะสรุปให้เธอฟังคร่าวๆสั้นๆนะ
กล้าพลีชีพพร้อมกันถึง 4 นาย ที่บริเวณเนิน 677 ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมล่าสุดเพจ Army Military Force นะครับได้เอามาเผยแพร่เอาไว้ ยังไงก็ตามต้องรอติดตามรายละเอียดจากทางการต่อไปครับ และก็ต้องขอสดุดีทหารกล้าทุกนายด้วยครับ อภิวัตอัปเดตด่วนครับทุกคนครับ มีรายงานเคสดำบอกว่าทหารกล้าพลีชีพพร้อมกันถึง 4 นาย อภิวัตอัปเดตครับคุณผู้ชมครับแม่ทัพกุ้งได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าหากวันนี้เราไม่สู้ เหตุการณ์ความรุนแรงก็จะกลับมาอีกครับ อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับกองทัพภาคที่ 2 ขอประณามการกระทำของกัมพูชาที่ได้ยิงถล่มในพื้นที่ประชาชนของฝั่งไทยจนได้รับบาดเจ็บถึง 5 รายครับ อภิวัตอัปเดตครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าทหารเขมรเนี่ยมือขาด ขณะที่กำลังใช้เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรโจมตีไทยนะครับแต่ปรากฏว่าเครื่องขัดข้องทำให้บอมคามอภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ในพื้นที่ชายแดนเป็นอุบัติเหตุ ล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 ครับได้นำสมุดบันทึกของกัมพูชา มาเปิดเผยนะครับบอกว่ามีพิกัดวางทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับโดยยืนยันครับตำแหน่งทางทหารกัมพูชาได้บันทึกพิกัดไว้
มีใครอยากจะแก้ มีใคร
อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับพี่เล็กวาสนาได้รายงานว่าทหารไทยทำได้แล้วนะครับอภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปหนึ่งในบ้านที่อภิวัตอัปเดตคุณผู้ชมครับพี่เล็กวาสนาได้รายงานว่าทหารไทยทำได้แล้วนะครับโดยสามารถยึดปราสาทขนาด
โอเคนะคะทุกคน
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้อง
อ่ะ ทุกคน
ใคร
ฉันฝากร้านก่อนนะแล้วก็ซื้อของไปได้เลย แบบนี้แล้วก็ปักทีละหมุดนะโอเค
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องของไทย
ไปแต่งตัวก่อน
ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครความเอ่ยความไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องของไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครความเอ่ยความไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว